1 2 3 4 5 6
การที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะครับ และก็ นะครับ ของวันที่ 16 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็น
6 หลัก เจ้าหน้าที่ก็จะนำลูกบอล 531404 ครับ
นี้จะใช้จริงในตั้งแต่วันออกรางวัลวันที่ 16 มีนานะคะ แล้วก็หลังจากที่เราออกรางวัลเสร็จแล้ว กรรมการควบคุมดูแลอุปกรณ์ จะนำมาเก็บไว้บรรจุอยู่ในนี้ พร้อมทั้งมีการเซ็นชื่อกำกับไว้ว่าเรามีการตรวจสอบ ซึ่งในแต่ละชุดจะมีทั้งหมด 10 หมายเลขนะคะ อีกสักวิดีโอนะคะค่ะ อันดับแรกก็คือขอความกรุณาทุกท่านมาตรวจสอบว่าเรามีการตรวจสอบโดยกรรมการทั้ง 5 ท่าน ตั้งแต่งวดวันที่ 16 ค่ะ เราลงวันที่ตั้งแต่วันที่ 16 ค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญมาดูใกล้ๆหยิบดูได้เลยค่ะค่ะ นะคะค่ะ ปิงปองสีเหลืองที่เห็นนี้ก็คือจะใช้สำหรับการออกรางวัลที่ 1 พิเศษนะคะ บอลก็เช่นเดียวกันค่ะ ด้านหนึ่งจะทึบแสงอีกด้านหนึ่งจะโปร่งใสนะคะ 56.31 กรัมนะคะ
ท่านประธานเสียงตอนนี้มาแล้วนะคะ ได้หมายเลข 6 ค่ะ
ก็คือถ้ากรรมการเสี่ยงหยิบเข็มกลัดหมายเลขได้หมายเลขอะไร กรรมการท่านนั้นก็จะประจำอยู่หลักนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่จากปรมาณูเพื่อสันติมาตรวจวัดลูกบอลอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีสิ่งปนเปื้อนหรือไม่นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ประจำหลักใส่ลงไปนะคะ เริ่มจากหมายเลข1นะคะ ตอนนี้หมายเลข 2ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานเสี่ยงหลักค่ะ เรียนเชิญกรรมการยกโลค่ะ
6 3 6 3เลขที่ออก 1 7 7 3 9 0 1 7 7 3 9 0ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่ 1งวดสาธิตเลขที่ออก 1 7 7 3 9 0